ราดลงไปเลยทุกคน นี่ครับ เอาแบบว่าบ่ต้องเห็นเนื้อแซลมอนกันไปเลย สวัสดีครับผมกินเที่ยวไอเฮ by joe channel ทักทายทุกคนด้วยครับที่เข้ามารับชมช่องของไอโจเนาะสำหรับมื้อนี้ครับไอโจสิพานำเสนอเมนูแซลมอน2กิโลราดพริกเผ็ด 1,000 เม็ด แบบใส่น้ำปลาร้าโจะๆเลยโอเคคลิปนี้ครับผมจากจะมานำเสนอให้ทุกคนเบิ่งนี่ก็คือแซลมอนที่โจเตรียมไว้ครับ ตอนนี้โจสิพาทุกคนมาตำน้ำยำแซ่บๆเผ็ดๆโจะๆ 1,000 เม็ดเลยครับนี่ก็คือพริกแห้งที่โจเตรียมไว้ครับผมเต็มกระมังเลย 1,000 เม็ดเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่ ต้องแบ่งตำเป็น2รอบครับเพราะว่ามันหลายเหลือเกิน ทำกันเลยครับ โอเคผมตอนนี้พริกเข้ากับละเอียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับที่ทำการเทออกเลยรอบแรกมาเทลงไปเลยครับต้องเทใส่กระมังเลยก่อน แดกละเอียดดีเหลือเกิน แล้วการในชุดที่2ครับผมเทลงไป หมดเลยทีนี้ มาลุย โอเคเป็นแล้วทุกคนช็อตที่2เสร็จเป็นที่เรียบร้อยมาปฏิโทว่าจะเลี้ยวนี่ได้หอดกามเด้อเทลงไปครับ2เซต เน้นๆมาทีนี้ เดี๋ยวมาทำการปรุงรสกันครับเริ่มต้นในตัวที่ใส่น้ำปลาร้าไปก่อนนี่ ปลาร้ากะของพี่ใหม่แล้วครับ จะกินของพี่ใหม่กัน เทเข้าไปเลยครับน้ำปลาร้า1ขวด แล้วก็อีก1ขวดครับนี่ใส่2ขวดเลยเน้นๆความเข้มอยู่นี่ละ แล้วก็จะมีน้ำปลาครับผมน้ำปลาใส่เจาะเข้าไปเลย ที่เน้นน้ำปลาแดกด้วยครับ น้ำปลาใส่พ่อแบบเข้มเพิ่มนิดนึงเลยต่อมาครับผมเลยก็จะเป็นผงชูรสครับ นี่ผงชูรสใส่เข้าไป ใส่น้อยเดียวตามสูตรสไตล์โจละไม่ต้องใส่หลาย ตามสูตรสไตล์นะแล้วก็จะมีน้ำตาลครับผมนี่น้ำตาล ใส่เข้าไปน้ำตาลนี่ต้องใส่เลยครับเพิ่ม ความหวานครับ ก็เอาคือกันครับผม นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยหนึ่ง การบ่ได้รส แล้วก็จะเป็นน้ำบักนาวครับนี่น้ำบักนาวบีบไปบักนาวใส่ทั้งหมด4หน่วย ต้องมีเปรี้ยวมาตัดด้วยครับแต่ว่ามีเปรี้ยวตัดนี่คือบ่ผ่าน บีบน้ำบักนาวลงไปเลย ใส่ทั้งหมดนี่แหละครับ มื้อนี้เราจะกินเมนูเกี่ยวกับ ความนัวของปลาแดกนัวๆเลย หอมน้ำบักนาวมันยางแห้งเลยครับทุกคน มาเดี๋ยวลองคนมึงก่อน คนละลายก่อนครับ กระเทียมครับผมต้องตำกระเทียมใส่น้ำ ผมพอตำกระเทียมพอแตกแล้วครับก็เอาประมาณนี้ ตักออกมาเลยใส่เข้าไป กระเทียมไปแล้วก็หอมกลุ่มออกมาเลยตัว โอ้ มึงพริกด้วยล่ะ ใส่ได้อยู่เลยครับ พริกแบบนี้ โอเคละลายเข้ากันแล้วลองมาซิมรสบ้างครับ โอ้ยแค่เห็นนี่ก็ซีซ่าแล้วประกล้าซิมหลาย ต้องเป่าก่อน <laughs> เป่า ยานเพชร รสชาติที่น้ำนัวๆไปกว่าเลยแต่ว่ามันสิมีความหวานน้อยๆแหละครับความเปรี้ยวนิดๆเดี๋ยวใส่มะนาวเพิ่มอีก3 ซีก นี่มะนาวที่เหลือครับใส่เข้าไปเลย แล้วก็จะมีน้ำตาลอีกหน่อยนึงครับผมพออันบอลให้ลงตัวดี น้ำตาลประมาณนี้ได้การเลยแหละมาคนละลายรอบนี้ก็สามารถ เทราดกับแซลมอนเขาได้เลยครับ โอ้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  ครับผมตอนนี้ละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับที่ทำการ เทลงแล้วราดกับตัวแซลมอนของเขาไปเลยครับทุกคน นี่เดี๋ยวเทราดเข้าไปเลยนะครับ ราดลงไปเลยทุกคน นี่ครับ เอาแบบว่าบ่ต้องเห็นเนื้อแซลมอนกันไปเลย ว้าว โอ้ และนี่ก็จะเป็น แซลมอน2 กิโลครับผมราดพริกเผ็ดพริกแห้งแบบ 1,000 เม็ดโจโจะไปเลย มาเดี๋ยวโจสิคอยยาเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วเบิ้งมันจะกินได้บ่เนาะไปทุกคนไปแซ่บๆร่วมกันครับไป สำหรับเมนูแซ่บๆไอโจเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกๆท่านเลยนะครับหากับข้าวกับปลามากินน้ำกันเด้อแซ่บสดเดือดมื้อนี้น้ำตาแตกซิบๆแน่นอนครับ มันซิมไปหน่อยเดียวหนึ่งโอ้โห เหงื่อแตกพึกๆเลย โอเคมาทุกคนมาแซ่บๆร่วมกัน นี่โจขออนุญาตคีบแบบตอนสวยๆออกมาก่อนเลย ตอนด้านหน้านี่ครับ ดูสิทุกคนบู ตอนยังไงเลย โอ้น้ำลายแตกซูๆเลยวะมาเดี๋ยวเรามาคลุกเคล้า นี่ครับ น้ำยำแบบว่า เน้นๆจักหน่อยครับผมขออนุญาตเด้อใส่สมาธิอีหลีวะเพราะว่ายังดูบ่ มันส่งเป็นตะเพนแห้งนะไปคลุกเคล้าเสร็จแล้วก็จัดเลยครับ มาครับผมทุกคนแซ่บๆน้ำกันครับ โอ้เด็ดมาก โอ้ my god อ้าว ปลาแซลมอนแบบละลายในปากเลยครับ ความเผ็ดมาเต็ม ความนัวความเปรี้ยวความหวานแม่แบบกลมกล่อมอ่ะ เดี๋ยว มื้อนี้ขออนุญาตเน้นแซลมอนเน้นๆเลยเลยครับ ผักกระติดตามแน่อยู่ นี่ คลุกเคล้า เด็ดจริงๆทุกคนอร่อยสุดๆ ผักสลัดห้อง เข้มข้นมาก ข้างในจะมีหัวผักกาดครับผมหัวไชเท้า ลุยเลยล่ะ อ๋อ จากสองตอนครับ อ๋อ แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บสดเดือดเดือดจริงๆแบบนี้ เดือดสุดๆ โอ้ สุดๆเลยทุกคน มา จัดเขาอีก เอาเธอสามตอนเลย คุกเข่าครับ หลุดหลุดหลุด มึงที่เราเม็ดพริก โอ้ดี ไปลุยกันแบบโอ้โอ้ไปเลยครับ โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะเดี๋ยว น้ำเผ็ดนะครับแต่ว่ากุยออกมาเลย ยิ่งเผ็ดยิ่งแซ่บยิ่งดี มันเผ็ดมันแซ่บ หนีบคำยังไงเลยบาดคำนี้ไหม เด็กกระเทียมมากิมหนึ่งพ่อม ลุย ไม่ใช่เท่าครับ จะออกหวานๆป่ะ ขีบใส่กับปลาแซลมอนห้อง มาเต็มแล้วมาเต็มแล้ว เอา ผักซอยชีวิต กูเขามา โอ้บางเงือ น้ำตรงน้ำตามาเต็มเลย เผ็ดดีเป็นแห้งเลย โอ้ มันสุดยอดจริงๆนะทุกคน บ้า มันเกินไปละมั้งเนี่ย ผักกับเมื่อเราที่นี่ เนี่ยก็น้ำตากันมาเต็ม ใครในจะมีน้ำกิน อีกากามา อร่อยครับ เนื้อแซลมอนแบบหวานๆมันๆอ่ะ โอ้ ได้คลุกเข้า กลับไป โอ้ โอ้สุดยอด หลายคนที่เขามาคอมเมนต์กินทรมานจะขอให้ยังครับ ถามว่าทรมานบ่ทรมานครับ แล้วมันก็แสบเด้อ โอ้ ขอถกไปไหมนะ โอ้เป็นยังไงดี ยอมครับ แบ่งไปส่วนหนึ่ง โอ้ เป็นยังไงดี ขอยอมซ้ำนี่ โอ้ สามแห้งครับ แต่ก็เผ็ดสุดยอดอีเลยบ่ไหวยอม ไปลายตาแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมกันขอบคุณทุกๆคนเลยเด้อ ท่านผู้ใดเอากระเพรากับปลามากินกันกับสุดยอดแล้วครับ โอ้แซ่บสดเดือดไปน้ำกันยี่ดี อู้ จังไรกะคอมเมนต์ จริงๆเลยแต่คลิปของผมแนะนำเมนูเด็ดๆเลยพร้อม ขอฝากไว้ทำนี้ครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆครับผมขอบคุณหลายๆที่ดูจนจบคลิปเด้อ ขอบคุณครับ